คลิปนี้จะพาทุกคนไปประเทศญี่ปุ่นที่เมืองทาคายาม่า เป็นเมืองที่ยังมีบ้านเรือนแบบญี่ปุ่นในสมัยโบราณไว้ให้เห็นกันอยู่จนถึงปัจจุบัน ชมบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสุดโรแมนติก เดินเล่นย่านเมืองเก่าที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะ รีวิวรถไฟ Hida Limited Express ถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินชูบุเซ็นแทรนะคะ ที่เมืองนาโงย่าค่ะ ผ่านตม.รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาแล้วก็มองตามป้ายรถไฟค่ะ เราจะไปขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีนาโงย่าค่ะ ผ่านตม.ค่อนข้างง่ายและเร็วนะคะ แนะนำให้กรอก Visit Japan มาก่อนค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงที่ซื้อตั๋วรถไฟแล้วนะคะ เดินออกมาใกล้มากเลยค่ะ สามารถซื้อตั๋วรถไฟของเมนเทสึได้จากตู้อัตโนมัติหรือกับเจ้าหน้าที่นะคะ ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ 890 เยน ขบวนนี้เป็นแบบ Rapid Limited Express นะคะ มาลงที่สถานีนาโงย่าค่ะ แล้วเราก็เดินต่อมาที่ JR ค่ะ เพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟไปลงที่ทาคายาม่าต่อค่ะ สถานีใหญ่มากเลยทุกคน อยู่ตรงห้างทาคาชิยาม่าเลยนะคะ ไปขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ เรานั่งขบวนนี้นะคะ Hida Limited Express ค่ะ ขบวนนี้มุ่งหน้าไปโทยาม่านะคะ แต่เราจะลงก่อนที่สถานีทาคายาม่าค่ะ เราใช้พาส JR ทาคายาม่าโฮคุริคุนะคะ แบบ 5 วันค่ะ ตู้นี้เป็นตู้ที่ reserve ที่นั่งมานะคะ ก็จะมีที่วางกระเป๋าใบใหญ่ไว้เฉพาะที่เลยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาถึงก็เจอที่วางกระเป๋าเลยค่ะ แนะนำถ้าใครกระเป๋าใหญ่ให้นั่งตู้ reserve นะคะ ตู้นี้จะระบุที่นั่งนะคะ ที่นั่งนั่งสบายมากค่ะ กว้างมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอยู่อีกตู้หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นที่ล้างมือล้างหน้านะคะ มีกระจกให้ด้วยค่ะ ใหญ่มาก อลังการสุดๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำชายค่ะ ถัดจากห้องน้ำชายก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ อันนี้ก็ใหญ่มากเหมือนกันค่ะ มีทุกอย่างอุปกรณ์ครบครันค่ะ ที่นั่งกว้างมากนะคะ ขาไม่ติดกับเบาะข้างหน้าแน่นอนค่ะ อันนี้ที่ห้อยถุงค่ะ พวกสัมภาระค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ ตรงที่วางแขนมีที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นมาก็สามารถเอนพนักพิงได้ค่ะ แล้วก็นอนชมวิวสวยๆข้างทางไปจนถึงทาคายาม่าเลยค่ะ ขบวนนี้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 20 นาทีก็ถึงค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทาคายาม่า ถ่ายบรรยากาศ JR สถานีทาคายาม่าให้ดูนะคะ อันนี้ต้องเข้าแถวรอขึ้นรถไฟนะคะ ถ่ายจากด้านหน้า JR ให้ดูนะคะ มีต้นไม้แดงสวยมากเลยค่ะ นี่เป็นโรงแรมที่เราจองไว้นะคะ Resident Hotel ค่ะ อยู่ใกล้กับสถานี JR มากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปรีวิวห้องนอนกันค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับโซนครัวเลยนะคะ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีคู่มือวิธีใช้เครื่องวางไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้ห้องอาบน้ำค่ะ อันนี้ก็อ่างล้างหน้าแปรงฟันค่ะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องสุขาค่ะ เขาก็จะแยกกับห้องอาบน้ำนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนทำอาหารนะคะ มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีเตาไฟฟ้าด้วยค่ะ มาดูตู้เย็นกันค่ะ ให้น้ำเปล่า1ขวดใหญ่นะคะ มีพวกซอสปรุงอาหารให้ด้วยค่ะ ไปดูห้องนอนกันค่ะ มี2เตียงใหญ่มาก ก็มีทีวีนะคะ แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศค่ะ ห้องค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ วางกระเป๋าได้สบายเลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ มีจานมีเขียงให้ด้วยค่ะ อุปกรณ์ทำกับข้าวครบค่ะ กระทะค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดโต๊ะให้ด้วย โรงแรมนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมเมืองทาคายาม่ากันค่ะ เดินมาเจอคาเฟ่ร้านนี้ค่ะ อยู่ใกล้โรงแรมด้วย ร้านน่ารักดีค่ะ ไปดูเมนูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มีขนมเค้กด้วยค่ะ แล้วก็ชากาแฟ แล้วก็ครัวซองแซนด์วิชค่ะ หลังจากดูเมนูแล้วก็ได้อันนี้มาค่ะ ชาเขียวอร่อยค่ะ แต่เค้กหวานไปนิดนึง ไปเดินเล่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปที่สะพานเขียวกันนะคะ สะพานเขียวเป็นหนึ่งในสะพานข้ามแม่น้ำมิยากาวะของเมืองนี้ค่ะ วิวสวยมากเลยทุกคน สะพานนี้ยังไม่ใช่แลนด์มาร์คของทาคายาม่านะคะ เห็นสะพานสีแดงลิบๆไหมคะ นั่นแหละค่ะคือแลนด์มาร์คของทาคายาม่าค่ะ ไปค่ะเดินไปสะพานแดงกันค่ะ สะพานแดงมีชื่อว่านากาบาชิค่ะ คนแวะถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ วิวจากบนสะพานแดงนะคะ ต้นไม้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีค่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ จากสะพานแดงเดินเลี้ยวมาซอยข้างๆ ก็จะเจอกับ Takayama Old Town ค่ะ เดินเลี้ยวมาแป๊บหนึ่งก็เจอกับร้านขนมร้านนี้ก่อนเลยค่ะ คนเยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ มี soft cookie หน้าต่างๆค่ะ น่ากินทุกรสเลยค่ะ ได้ไอติม salt caramel มาค่ะ แนะนำเลยค่ะ อร่อยมาก ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนซันมาจินะคะ มีร้านขายของที่ระลึกขายของฝากทั้งถนนเลยค่ะ อย่างตุ๊กตาตัวนี้ก็คือตุ๊กตาไร้หน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองทาคายาม่าเลยค่ะ เรียกว่าซารุโบโบะค่ะ เชื่อกันว่าเจ้าตัวนี้จะนำพาสุขภาพที่แข็งแรงและปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับการมาเมืองทาคายามะก็คือการชิมสาเกค่ะ สัญลักษณ์ของโรงหมักสาเกก็คือลูกบอลกลมๆที่แขวนอยู่หน้าร้านค่ะ ที่นี่มีโรงหมักสาเกถึง 7 แห่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งผลิตสาเกคุณภาพระดับ top class ของญี่ปุ่นค่ะ อย่างนี้เรารีบเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ใครมาที่นี่อย่าลืมมาชิมสาเกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบอกขั้นตอนการชิมสาเกนะคะ ก็คือต้องเอาเหรียญไปแลกเป็นโทเค็นก่อนนะคะ แล้วก็เอาโทเค็นไปหยอดที่ตู้สาเกที่เราจะชิมค่ะ 1ช็อตก็คือ 100 เยนนะคะ เดินเล่นกันจนเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันดีกว่าค่ะ ร้านอาหารที่นี่จะเปิดเป็น2รอบนะคะ รอบแรก 11 โมงถึงบ่าย 2 กว่าๆ รอบเย็นก็จะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเป็นต้นไปค่ะ เดินมาเจอร้านนี้ค่ะ เมนูดูน่ากินมาก เห็นมีคนนั่งรออยู่หน้าร้านตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดด้วยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจกินร้านนี้เลยค่ะ เมนูเขาหลากหลายนะคะ มีทั้งปลาดิบแล้วก็ทั้งเนื้อฮิดะค่ะ ได้เซตนี้มาค่ะ ข้าวหน้าปลาแซลมอน และอีกเซตหนึ่งคือข้าวหน้าปลาทูน่าค่ะ เช้าวันที่2เรามาวัดฮิดะโคคุบุนจิค่ะ เดินจากสถานีทาคายาม่าประมาณ 5 นาทีค่ะ ช่วงหน้าหนาววัดจะเปิด 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ เราจะมาดูต้นแปะก๊วยที่มีอายุมากกว่า 1,200 ปี แล้วก็เจดีย์3ชั้นรวมถึงหอระฆังค่ะ ที่เขาว่าถูกย้ายมาจากปราสาททาคายามะค่ะ ต้นแปะก๊วยของจริงคือใหญ่มาก แต่ใบยังไม่เหลืองหมดทั้งต้นค่ะ เจดีย์ก็สวยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหอระฆังค่ะ แอบเห็นมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านข้างด้วยค่ะ มายืนขอพรตรงนี้นะคะ หน้าศาลานี้ค่ะ ทุกคนวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ตามที่ plan ไว้วันนี้จะไปชินโฮตากะโรปเวย์นะคะ แต่ว่าฝนตกก็เลยต้อง cancel ไปค่ะ เพราะขึ้นไปก็คงจะมองวิวอะไรไม่เห็น วันนี้ก็เลยต้องอยู่ชมเมืองทาคายาม่าต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดเช้ามิยากาวะกันค่ะ ไปลุ้นกันค่ะว่าฝนตกอย่างนี้ร้านจะมาเปิดกันไหม ข้ามสะพานนี้ไปก็ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะตลาดมิยากาวะ อยู่ริมแม่น้ำมิยากาวะเลยค่ะ บรรยากาศเงียบเหงาตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ส่วนใหญ่ร้านแผงลอยริมน้ำก็จะขายพวกผักผลไม้สดนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมแล้วก็งานฝีมือ แล้วก็ของที่ระลึกค่ะ เสียดายวันนี้ฝนตกร้านแผงลอยมาเปิดน้อยก็เลยไม่คึกคักค่ะ ที่ญี่ปุ่นช่วงนี้จะเป็นหน้าลูกพลับนะคะ ตามตลาดซูเปอร์ลูกพลับเยอะมาก ส่วนร้านนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะ ข้างในร้านก็จะขายพวกผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกถั่วค่ะ มีหลายรส มีถั่วหลายชนิดด้วยค่ะ ตรงนี้มีขายตะเกียบด้วยค่ะ ลวดลายสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ตะเกียบลายน้องแมวน่ารักน่ารักก็มีนะคะ อันนี้เป็นขนมไข่หวานนะคะ เรียกว่าทามาเทนค่ะ เนื้อนุ่มอร่อยค่ะ เดินเข้าไปเรื่อยๆก็จะมีร้านขายของที่ระลึกอีกค่ะ บรรยากาศตลาดเช้ายามฝนตกค่ะ เราเดินมาสุดถึงแค่ร้านนี้นะคะ ขายข้าวปั้นค่ะ คนยืนรอเยอะเลยค่ะ ดูเมนูกันดีกว่าค่ะ วิวแม่น้ำมิยากาวะยามฝนตกก็สวยไปอีกแบบค่ะ มีตลาดเช้าอีกที่หนึ่งค่ะ ชื่อจินยามาเอะ อยู่ใกล้กับสะพานนากาบาชิค่ะ หรือสะพานแดงนั่นเอง อยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์จินยะเลยค่ะ จะเห็นมีเต็นท์แผงลอยอยู่นะคะ ไปดูกันค่ะว่าขายอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะขายพวกของสดเหมือนกันนะคะ มีผลไม้สด ผักสดค่ะ ส่วนที่เห็นเป็นช่อๆนี้คือพริกนะคะ นี่คือพิพิธภัณฑ์จินยะค่ะ จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของภูมิภาคฮิดะค่ะ ใครชอบเที่ยวแนวพิพิธภัณฑ์ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ ค่าเข้า 440 เยนค่ะ เดินมาเรื่อยๆเจอร้านอาหารไทยร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวรอร้านเปิดแล้วเข้าไปกินกันดีกว่าค่ะ แม่ครัวเป็นคนไทยนะคะ ทำอยู่คนเดียวเลยค่ะ ข้าวผัดกะเพราค่ะ นี่ผัดผักรวมมิตรค่ะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะ ทุกคนตรงนี้เป็นท่ารถบัสนะคะ อยู่ติดกับ JR ทาคายาม่าเลยค่ะ ใครที่จะขึ้นโนฮิบัสไปเที่ยวที่ต่างๆ ก็มาขึ้นได้ที่ท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสสายซารุโบโบะจากที่นี่นะคะ ไปที่หมู่บ้านพื้นเมืองฮิดะค่ะ นั่งไปใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ ซื้อตั๋วได้ที่เคาน์เตอร์รถบัสเลยค่ะ เขาก็จะมีขายเป็นเซตเลยนะคะ ตั๋วค่าเข้ารวมกับตั๋วรถบัสไปกลับค่ะ นั่งคันนี้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ฮิดะโนซาโตะ เดินตามป้ายไปหาทางเข้ากันค่ะ หน้าทางเข้าก็จะมีแผนที่ให้ดูนะคะ เปิด 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะคะ ต้องขึ้นบันไดนิดนึงค่ะ เอาตั๋วที่ซื้อจากท่ารถบัสมาแลกเป็นตั๋วเข้าชมที่เคาน์เตอร์ทางเข้านี้ได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้แผ่นพับมานะคะ ข้างในก็จะมีแผนที่ค่ะ ฮิดะโนซาโตะหรือภาษาไทยคือหมู่บ้านพื้นเมืองฮิดะค่ะ เป็นหมู่บ้านจำลอง เกี่ยวกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนค่ะ ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เลยเก็บรูปบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้ค่ะ ใครมาเที่ยวทาคายาม่าแนะนำให้แวะมาที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศดีธรรมชาติสวย เดินทางง่ายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวคามิโคจิและชิราคาวาโกค่ะ ฝากติดตามช่อง PhattiePuk ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ